การประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศของกองทุนเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองขุ่น อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวจำเนียรนุ้ยปรี ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสุนทรีมุงคุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการบริหารแผนงาน โครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ ประชุมร่วมกันระหว่างคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ วางแผน เสนอแนวทางในการจัดทำโครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ มีการสำรวจการใช้โปรแกรมการจัดการอาหารกลางวัน ไทยสคูลลันช์ การจัดทำอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบ ห้า หมู่ ตัวชี้วัดที่สอง มีระบบการบริหารการเงินและสินทรัพย์ โครงการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพ มีการรับเงินถูกต้อง การออกใบเสร็จ ใบสำคัญรับเงินทุกครั้ง มีการเบิกจ่ายเงินตรงตามรายการจัดซื้อ วัตถุดิบการประกอบอาหาร และจัดจ้างบุคคลประกอบอาหาร มีการเก็บรักษาเงินเป็นไปตามระเบียบการรักษาเงิน และการนำส่งเงินคลังได้อย่างถูกต้องครบถ้วน เป็นไปตามที่ระเบียบกำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่สาม มีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานอาหารกลางวันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีการจัดทำคู่มือการนิเทศ และประเมินผลโครงการอาหารกลางวัน มีการจัดทำคำสั่งคณะกรรมการการนิเทศ คณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลโครงการอาหารกลางวัน มีการสรุปรายงานผลการนิเทศ กำกับและติดตาม ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดที่สี่ มีการพัฒนาบุคลากร และผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น การส่งบุคลากรไปอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาและจัดกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ มาตรฐานที่สอง ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง โรงเรียนมีหลักสูตรหรือหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนจัดทำหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานอาหารกลางวันทุกระดับชั้น กิจกรรมปรับปรุงและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ จับจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมแปรรูปอาหาร เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง การจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการกับการเรียนรู้ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน การจัดกิจกรรมบูรณาการการจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐาน มีแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนดังนี้ ฐานการเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก ฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ฐานการเรียนรู้การปลูกผลไม้ การใช้แหล่งเรียนรู้ด้านอาหาร ด้านการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน บูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สาม การสร้างองค์ความรู้ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีโครงการ มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ การดำเนินงานอาหารกลางวัน ดังนี้ โครงงานอาชีพ น้ำยาล้างจาน โครงงานอาชีพ ผักกาดเขียวดองปลอดสารพิษ โครงงานอาชีพ พริกแกงของหนู และโครงงานอาชีพ แปรรูปอาหาร ดุกฟินฟู้ด มาตรฐานที่สาม ด้านการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีข้อมูลสารสนเทศด้านภาวะโภชนาการของนักเรียน และวิธีการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ มีข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียนในภาพรวมระดับชั้นเรียน ระดับโรงเรียน และมีการสรุปเป็นข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน และมีวิธีการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการอย่างเป็นรูปธรรม ตัวชี้วัดที่สอง การนำโปรแกรมการจัดการอาหารกลางวัน ไทยสคูลลันช์ ไปใช้ในการจัดการอาหารกลางวันให้กับผู้เรียน มีการสำรวจความต้องการในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน มีการจัดทำเมนูรายการอาหารกลางวัน และมีกรรมการหมุนเวียนตรวจสอบรายการอาหาร และวัตถุดิบประกอบอาหารจากโปรแกรมไทยสคูลลันช์ มีการหมุนเวียนรายการอาหารกลางวันอย่างหลากหลาย พร้อมทั้งมีป้ายประชาสัมพันธ์รายการอาหารไว้ให้นักเรียน และสาธารณชนทราบ ตัวชี้วัดที่ สาม โรงเรียนมีมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารที่ดี ตามเกณฑ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมระบบสุขาภิบาลอาหาร ในการบริการนักเรียนดังนี้ สถานที่รับประทานอาหารและบริเวณทั่วไป มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปภายในโรงอาหาร สะอาดเป็นระเบียบ มีที่นั่งรับประทานอาหารเพียงพอ สถานที่ประกอบอาหาร สถานที่รับประทานอาหารสะอาด มีสถานที่จัดเก็บภาชนะใส่อาหารที่สะอาด ถูกลักษณะ ที่ล้างมือ ห้องน้ำ การจัดการขยะ แมลง สัตว์นำโรค ความสะอาดและปลอดภัย โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน และเครือข่ายท้องถิ่นในการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ผู้ปรุง ผู้เสิร์ฟ แม่ครัว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคติดต่อใดๆ และมีการตรวจสุขภาพประจำทุกปี ตัวชี้วัดที่ สี่ การจัดบริการอาหารกลางวันและน้ำดื่มให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึงเพียงพอและมีคุณภาพ โรงเรียนจัดบริการอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึงและปริมาณที่เพียงพอตามสัดส่วน ตามธงโภชนาการที่เหมาะสมกับวัย และภาวะโภชนาการของนักเรียน อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการครบ ห้า หมู่ มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดเพียงพอ มีจุดบริการน้ำดื่มที่ถูกสุขลักษณะ และมีการเปลี่ยนไส้กรองทุกๆ หก เดือน อันที่ สี่ ด้านการมีส่วนร่วมเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ภาคีเครือข่าย ในการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน ได้แก่ หนึ่ง กองทัพเรือ สอง สโมสรโรตารี่วัดสิงห์ สาม วัดหนองขุ่น สี่ สำนักงานเทศบาลตำบลหนองขุ่น ห้า สำนักงานเทศบาลตำบลวัดสิงห์ หก กองทุนหมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองขุ่น และ เจ็ด กลุ่มอเนกคุณ ตัวชี้วัดที่ สอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีการระดมความคิดโดยใช้ภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้าน วิทยากร มาให้ความรู้ การดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร มีกิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน และมีการจำหน่ายผลผลิต มีการระดมทรัพยากรในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีการส่งเสริมผลผลิตระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการแปรรูปผลผลิตระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สาม การประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ดังนี้ การนำเสนอกิจกรรมการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันจากชุมชนเครือข่าย การนำเสนอกิจกรรมการประชุมให้ความรู้ครูนักเรียนด้านโภชนาการ การนำเสนอกิจกรรมการจัดทำอาหารแปรรูปปลาดุก การนำเสนอกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ การนำเสนอกิจกรรมการแปรรูปอาหารผักกาดดอง และมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางดังนี้ การเผยแพร่ผ่านแผ่นพับ การเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก มาตรฐานที่ ห้า ด้านผลผลิตผลลัพธ์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ภาวะทุพโภชนาการตามเกณฑ์ นักเรียนกลุ่มผอม โรงเรียนมีการจัดการภาวะทุพโภชนาการตามเกณฑ์ นักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โดยการเพิ่มปริมาณอาหารที่มีไขมันดีตามธรรมชาติ เช่น ไข่ ถั่วต่างๆ รวมไปถึงการให้นักเรียนได้ทานยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก เพื่อบำรุงเลือด เสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย นักเรียนกลุ่มเตี้ย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายเพิ่มความสูง ทำให้นักเรียนมีการยืดของร่างกายวันละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เช่น การกระโดดเชือก วอลเลย์บอล ห้อยโหนตัว โดยเฉพาะการกระโดดสูงบ่อยๆ นอกจากนี้ยังให้นักเรียนเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และเน้นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ นักเรียนกลุ่มอ้วน จัดให้นักเรียนรับประทานอาหารที่มีโปรตีน เช่น ไข่ นมวันละหนึ่งกล่อง และลดอาหารที่มีความหวาน อาหารทอด ขนมขบเคี้ยวที่มีเกลือปริมาณสูง จัดรายการอาหารประเภทผักใบเขียวและผลไม้ต่างๆ ที่มีใยอาหารสูง จัดกิจกรรมทางกายและกิจกรรมนันทนาการ สัปดาห์ละสามครั้ง ในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ อย่างน้อย สามสิบ นาที ตัวชี้วัดที่สอง ผลการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ โรงเรียนมีการจัดบริการอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึงและเพียงพอ โดยมีการจัดซื้อวัตถุดิบในการประกอบอาหารจากสหกรณ์โรงเรียนและในท้องถิ่นที่ได้มาตรฐาน อาหารปลอดภัยตามชนิดและมีปริมาณที่คำนวณไว้ในระบบแนะนำสำหรับอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนไทยสคูลลันช์ มีการประกอบอาหารที่ถูกหลักโภชนาการสุขาภิบาล และมีการบริการตักเสิร์ฟอาหารให้นักเรียนระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นักเรียนได้รับสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบ ห้า หมู่ ผลสำเร็จจากการดำเนินกิจกรรมทำให้นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการอ้วนลดลงอย่างเห็นได้ชัด เด็กมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กที่มีภาวะทุพโภชนาการอ้วนลดลงจากร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม เหลือร้อยละ สิบหกจุดหกเจ็ด